น้อยฮอดใช่เลยน้อย
ฮอดบ้านนาสะอาด อันน่ะขึ้นอยู่กับ นาสะอาดนี่คือ
ใกล้สิฮอดแล้วบ่ทักแขก
ท่าแขกเนาะ ใกล้แล้ว อีกประมาณ
ใกล้แล้ว พี่น้อง
15 นาทีหาซาวฮอดท่าแขกพี่น้อง
แวะซื้อน้ำคอแห้ง
ถือว่าเฮาแล่นรถก็ประมาณชั่วโมงครึ่งบ่เหิง
แต่ถ้าแขกเขาไปบ้านเขาอีกเด้บัด
แต่ถ้าแค่ให้เข้าไปก็ไล่ๆรถประมาณหนึ่ง ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะหรือว่าประมาณ40 นาที ไกลแท้บ่บ้านเขาเจ้านะ
บ่ไกล
บ่ไกลบ่แต่ตัวเมืองไปให้ได้
10 โล
10 โล ประมาณครึ่งชั่วโมง
10 โลมึงแล่นเอาครึ่งชั่วโมงพุ่นบ่อีสะเงอะ
เอาแต่นี่ไปหาท่าแขกนี่แล้ว ก็ไล่ๆเอารถเลย15 นาทีหาซาวเพื่อเขาแล่นหลีกขุมแน่แล้วก็รอไปตามรถใหญ่แล้วแล่นแล่นไว โอ้ตกใจพี่น้อง
เช้าโลกกูสิขับบัดนี้ไม่มึงขับแล้ว
<laughs>
สำนานทางแล้วว่าจังสิขับ
เออ
ขนาดค่อยสำนานค่อยพอแล้วราคา
ซื้ออย่างน้อยนี่
ซื้อไปฝากร้านก่อนปูเป้
อืม
เท่าไรนี่ กระแลมนี่
ชิ้นละ5,000มันต้องมาแตกแถวนั้นนะ
เออเอาละหาพัน
อืม
ฝากปูเป้ก่อน
ก็นะ
เป้ปูปูเป้ อันนี้ก็ห้าบอก
อืม
แม่น
พอละ 15 พอละเป้เอ้ยทำพอ
อืมเอาสองสองสามอย่างโอ้
กินหลายแล้วมึงผู้เดียวนะ
อายกระเทยเราอีกถุงนึงซะนี่
อืมแต่ซาวซะแหละเนาะมันขี้
เออเอาแบบนั้นแหละเออ
มีนั่นอีก
เออแล้วก็แซ่บ
มันกลัวแต่ว่า
นี่เด้เพิ่นมักกินแนวนี้ได้เพิ่นนะ
มันกินหมดเว้ย ตัวใหญ่นี่มันคือตัวใหญ่นี่
อืม
แต่โคตรจะแซ่บอยู่
บ่ซันเอาตัวมันเป็นเมลอนนะเมโลนะ
กาแฟนมเราลอง กินกาแฟนมเราก็นะมารอบหน้าสิได้แวะไปจอด
อืม อื
ไปไกลแต่ได้ข่อยมันเลี้ยวนี่
ม
ซื้อห้านนี้ที่เดียว
คือสิเป็นตาแซ่บว่าซั่นกลับคืนกลับคืนเพิ่นว่า
โคตรโคตรฝุ่นพี่น้องเอ้ย
ป๊อโพดโพพี่น้อง
ทุกทางเลย
สุดสุดทางเลยตั้งแต่เข้าอะไร แวะตลาดนาสะอาดเนาะ แวะซื้อขนมมาขี้บุญสุดทางเลย อันนี้ยังหน่อยเด้อ
หน่อยนี่
อันนี้ยังน้อยได้นี่
ต้นไม้พี่น้อง
เบิ่งต้นไม้จนขาวเบิด อ๋อพิลึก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  ขี้ดินเต็มโบก <laughs>
มึงก็
ขี้ดิน ขี้ดินเต็มโบกตา โอ้ยตายแล้ว ໂອ້ຍ ແຕ່ວັນໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ ຖ່າຍບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າແຖວນີ້ກໍຍັງພໍແຮງແລ້ວຢູ່ເທິງນະ. ອັນນີ້ຍັງໜ້ອຍເດີນີ້ນະ. ອັນນີ້ແຖວນີ້ມັນຢາກເບິດແລ້ວ ແຕ່ຊ່ວງທຳອິດພຸ້ນ. ແມ່ນ. ກຳລັງເຂົ້າສູ່ຕົວເມືອງທ່າແຂກເດີພີ່ນ້ອງ ຕາມທາງອັນນີ້. ແມ່ນ. ຂຽງ ເຂົາເຈົ້າຂາຍຂຽງ. ຂາເມືອບໍ່ໄດ້ຊື້ບໍ່?
ຂາຍເທົ່າໃດເນາະ ຂຽງນີ້? 30 ອັນໜຶ່ງຫາ 30 ພັນບໍ່? ໄມ້ຫຍັງນີ້? ໄມ້ຫຍັງ?
ເພິ່ນຢ້ານບໍ່ໄດ້ຂຽງພີ່ນ້ອງ.
ໄມ້ມະຂາມ. ມັນຄືຄິວໆ ໄປ
ອອກມາພີ້ລະລູກ ລົດ
ໂອ້ຍ ຕາຍລະກູ.
ກະດໍກະເດຍ ລົດຈະຕົກທາງຢູ່ແລ້ວ.
ໄລ່
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງໃນກ້ອງມັນອາດຊິບໍ່ເຫັນເດີ ແຕ່ເລື່ອງຂີ້ຝຸ່ນນີ້ຢ່າໄປຖາມເຖິງພຸ້ນນະ. ໂອ້ຍ
ໂຄດເນາະ ທາງເຂົ້າໃນເມືອງໄດ້ນີ້. ມີລົດພ່ວງແລ່ນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສັ້ນນີ້ນະ.
ແມ່ນ ທາງຫຼວງ ທາງຫຼວງ.
ໜ້າຊິເຮັດດີໆແນ່ ທາງນີ້.
ທາງໄປວຽງຈັນ ທາງໄປທ່າແຂກ ວຽງຈັນກໍໄປທາງນີ້. ທາງໜ້າທາງຫຼັງມີເບິດ. <laughs> ເຕັມເບິດລະໂບກຕານີ້. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າຫົດນ້ຳເດີ. ໂອ້ ມັນໃກ້ກັບບໍ່ຫີນກາວ ສະເພາະວ່າ เห็นບໍ່ ລົດບໍ່ຫີນກາວນີ້
ເອີ
ຄັນທີ່ມັນ
ຂີ້ຝຸ່ນໜັກໜາອີ່ຫຼີ.
ແມ່ນ ເຂົາເຈົ້າຫົດນ້ຳ ເຫັນບໍ່?
ຫົດນ້ຳ.
ຮະ ໂອ້ ແຖວນີ້ເຂົາເຈົ້າຫົດນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ເຂົາຈົກຂີ້ດິນນີ້ເລີຍ.
ນີ້ເຂດເສດຖະກິດສະເພາະພູຂຽວ.
ໄປພີ້ກໍໄດ້ຫວາ?
ກໍໄປພີ້ແລ້ວ ມັນຈັ່ງຖືກ ໄປພຸ້ນມັນບໍ່ຫີນກາວເລີຍຕົວນັ້ນ. ເຫັນບໍ່ ປ້າຍເຂົາເຈົ້າຂຽນບໍ່ ເອີ ຂີ້ຝຸ່ນນະ. ຫຼົງທາງ. ຮອດທາງເຂົ້າຕົວເມືອງທ່າແຂກແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ. ພາກັນວ່າເຕັມເບິດບວກຕາວ່າຊັ້ນ ຂີ້ຝຸ່ນເຕັມເບິດບວກຕາທຸກຄົນ. ແມ່ນ ມາເດີ ຕະກີ້ເຮົາຢູ່ດອກໄຟ ດອກໄຟຕັ້ງລຽນໆນີ້ບໍ່ທັນມີໄດ້ຂີ່ຊື່ເລີຍ. ອັນນີ້ທາງຂຶ້ນ ເຂົາເຈົ້າຂຶ້ນວຽງ ຂຶ້ນວຽງໄປທາງຫຼັກ 4. ງາມເນາະ ດອກໄຟນະ. ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ ຄ່ອຍໆ. ໂອ້ ງາມຂະໜາດເນາະ ເສົາລຽນໆຢູ່ເລີຍ ເສົາໄຟ. ວິວມັນງາມຂະໜາດ ມັນຖືວ່າ ອັນນີ້ມັນໂຕເມືອງເລີຍ ຈົນຍັບໄປຈັກໜ້ອຍກໍແມ່ນຕະຫຼາດຫຼັກ 3. ວ່າໄປເລີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນຕະຫຼາດຄິວລົດເດີພີ່ນ້ອງ ຄິວລົດມາແຕ່ສະຫວັນນະເຂດ ຕະຫຼາດຫຼັກ 3.
แม่ใกล้ชาโรงเรียนแล้ว ฮอดโรงเรียนแล้วเด้อพี่น้อง โรงเรียน ท่าแขกโอ้งามขนาดนั้น ไปรถ อือฮึ <laughs> ไม่เหรอ เอาเบิ่งพี่น้องเข้ามากันจอดรถป้าตะจอดอาหารกันเนาะเนาะโพดโพงงแตง
อันน้อยเด้ซะ อันน้อยแหละเศร้า เป็นตาแซ่บเนาะนี่เนาะ
นี่นะเขาอยากแบบนี้ก็จะเป็นแต่แซ่บมันมีมะพร้าวในทางในมันนะ
แม่นบ่
มันหอมแมน อือเอาเบอร์สาวเลยป่ะคะ
เอาไปกินน้ำมัน เฮาแน่แหละ
โอ้ ไปเลยเด้อพี่น้อง เอาเบอร์สามเลย
เออ
เออตัวนี้ก็อยากได้ ตัวนี้ขากลับ ขากลับบ่ได้ซื้อนะ
ขายได้ได้นี่ 25ครับ เออขาเมื่อจังซี่
เนี่ยมาทางนี้คือเก่าคันวันนั้นนะ
ใจเด้อ เออบ่สั่นกะแล่นเขามาซื้อแล้วก็เมื่อพุ้นยะ
เออ ก็ได้คือกัน
บาท
จอดแวะกินสุดทางเลยพี่น้อง
อามาก็มาแวะซื้อใหม่
อืม และแล้ว บ้านท่าเดื่อโอ้ยไก่ไปแล้วเนาะมาทำกันพี่น้องเลย พอแล้วเด้อบ้านท่าเดื่อพี่น้อง
นี่เด้เด้หลัง
ฮะ
นี่เด้เด้ค่ะที่พักเงินอะไร
เอาเฮือนละฮะ โอ้
ไปได้บ่ทาง
อือฮึอือค่อยเด้อค่ะ
ไปได้บ่วะ
ได้ค่ะแต่ต้องได้ค่อยได้แหละเบรกสุดทางแล้ว
เออ
อะไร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 
ได้อีกหน่อยนึงพามึง พามึงถิ่มแค่
โอ้ยออกไปละสองเล่มเพชรกระบาบน้องหลาย
เออ เออถิ่มอีกแค่สองเต็มสองเต็ม
ป้าเตอออกอีกบาทนึงกับเบิดปากเลยเลยเลย
เออถ่ายรูปนี่เห็นบ่นี่ทางลงนี่
<laughs>
อันนี้มุ้งกว้างอยู่บ่
จ้า
มุ้งกว้างเลยบ่
ตักขวางแล้วในมุมกว้างเราเห็นหมดเลย
เออ มุ้งอันเลขหานะ
จ้าเรื่องหาแล้วจุด0.5
เออเออ โอ้ยมาหอดสักทีเบ้าจินนะสาวนุก
โอ้ป้าอยากกลับมาไหมเบ้อ
จินนะจินนะ
โอ้ ฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
จินนะเอ้ยจินนะ
ฮอดไปแต่พี่แล้วบ่
เออ
ป้าโต
ฮอดแล้วจินนะเอ้ย
ยังบ่ทันถึงยังบ่ทันถึงหน้าบ้านครับฮ้องก่อนละ
เออจักเขาไปอยู่ตรงไหนตรงหน้าจัก
อ๋อ
ติดคลองเลยได้เกิดเขาได้
แม่นไกลๆขาวๆนั่นแม่น้ำโขงเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเขาช่วงฝนตกลิ้นน่ะลงบ่ได้
เออมันมื่นมันมื่น พระลาเตอร์พระลาเตอร์อยู่ครับ
จินนะเอ้ยจินนะ
ฮอดแล้วเด้อ ห้องบอกก่อนแล้ว
ฮอดแล้วฮอดแล้ว เป้ ใช่เป้
ใช่ละโอ้ย
ขนมเด้อ เอาไปหัว
โอ้ยมันบ่อยู่สมเนาะ
จินนะจินนะ
เข้าทางนี้สบ
เออเขาทางนี้แหละ โอ้ยคือสิบ่เห็นคนเขาอยู่หน้าเกี่ยวเขาแล้ว
ได้ข่าวว่าออกหน้าเบิดแล้วเด้อพี่น้อง
เฮาก็นอนเล่นกล้องตารางก่อนเป็นอะไร
โทรหาเป็นอะไรเนาะ
โอ้เป็ดไก่ก็หลายๆเลย
อืม
เขาว่าผมมันไก่เขาได้ละ เป็ดไก่ลายเหมือน
อ้ายมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
เด้ฮอดแล้วฮอดแล้วเฮาก็นอนเล่นอยู่ก่อนแล้วโอ้โหเจ็บก้นเจ็บดาก
อืมมีอ้อยให้กินพร้อม
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาอ้อย
เบิ่งนี่ ซื้อขนมมาผักร้านนี่ก็บ่เห็นกับเจ้าซ้ำสงสัยอยู่หน้าพุ่นแหละ
อืม
ขนมปังแล้วก็ขนมมานี่แหละ
อืม
พักผ่อนก็นอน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 เย็นน้ำมูนี่แหละ
แม่นแม่นไป
โอเคไป โอ้มันนั่งเล่นกล้องตารางเลยเด้อพี่น้องเด้อเมื่อยหลายพักผ่อนก่อน บ่ได้จัง ตามหาเจ้าของเฮือนเนาะนอนเล่นซะก่อน บ๊ายบายพี่น้องเอ้ยไปก่อน